รักกันนักก็ตายไปพร้อมกันเลย หยุดก่อกรรมซะเถอะนิลรัตน์ข้าจะละเว้นชีวิตเจ้า ต่อให้ข้าต้องตายข้าก็จะฆ่านางมณีเนตร หยุดนะนิลรัตน์ เจ้าพี่จะมาขวางข้าทำไม แม้นเจ้าบำเพ็ญภาวนามานับร้อยปีแต่ก็ไม่อาจที่จะชำระโทสะที่ครอบงำอยู่ในจิตใจของเจ้างั้นหรือนิลรัตน์ เจ้าพี่จะมาโทษข้าคนเดียวไม่ได้หรอกนะเพคะ ทุกอย่างมันก็เป็นเพราะว่าเจ้าพี่ ไม่เคยเห็นในความรักของข้า ไม่เคยเห็นความภักดีที่ข้ามีต่อเจ้าพี่ นางมณีเนตรมันมีอะไรดีกว่าข้าหรือ ไม่ใช่ว่ามณีเนตรมีอะไรดีกว่าเจ้าแต่มันเป็นเพราะพี่เองพี่รักเจ้า รักพี่น้องร่วมอุทรความรักที่พี่มีให้เจ้า มันบริสุทธิ์ ไม่มีวันแปรเปลี่ยน หรือแม้แต่จะจืดจางลงได้เลยนะเช่นนี้แล้วเจ้ายังคิดว่าพี่ไม่รักเจ้าอีกงั้นหรือ แต่ถ้าไม่มีนางมณีเนตรข้าก็จะได้ครอบครองทั้งตัวและก็หัวใจของเจ้าพี่ ข้าจะฆ่ามันหยุดนะถ้าเกิดเจ้ายังดื้อดื้อที่จะยังทำร้ายมณีเนตรอีกแล้วก็ พี่ก็คงไม่อาจจะได้ปราณีเจ้าอีกต่อไป นิลรัตน์ เจ้าพี่มุจรินอย่าเจ้าค่ะ อย่าเจ้าค่ะเจ้าพี่ ได้โปรด ให้อภัยเจ้าพี่นิลรัตน์ด้วย พี่จะละเว้นชีวิตเจ้า ตามที่มณีเนตรร้องขอ แต่ยังได้เสีย เจ้าก็ต้องได้รับโทษทัณฑ์ ตามที่เจ้ากระทำเอาไว้ ต่อจากนี้เจ้าจะไม่มีดวงแก้วมณีนาคาแม้แต่ดวงเดียวเจ้าจะไม่มีกายทิพย์และกายแท้ของเจ้าจะเป็นแค่เพียงงูเขียว เจ้าจงได้รับโทษทัณฑ์ จนกว่าเจ้าจะสำนึกผิดเถอะนะนิลรัตน์ ไม่นะเจ้าพี่ ข้ารอคอยเวลานี้มาตั้งนาน แล้วตอนนี้ ชัยวงศ์ก็มายืนอยู่ตรงหน้าข้า ข้าจะไม่ปล่อยเขาไปไหน ท่านอย่ามาห้ามข้าเสียให้ยาก ท่าน ต้องอยู่ในถ้ำแห่งนี้กับข้าจนชั่วนิรันดร์แล้วท่านก็ต้องรักข้า รักข้าสิท่าน ข้าขอสั่งให้ท่านรักข้า คุณจะได้ชีวิตผม คุณจะได้วิญญาณผม แต่คุณจะไม่มีวันได้หัวใจผม ถ้าคุณยังไม่หยุดทำร้ายคนที่ผมรัก สรัต พ่อ ท่านมาสายเกินไปแล้วพญาอินทวงศ์ ข้าได้ชำระแค้นกับสิ่งที่พวกท่านได้เคยทำไว้กับข้าจนหมดสิ้นแล้วและตอนนี้ชัยวงศ์ก็เป็นของข้า ท่านจะขัดขวางข้าไม่ได้อีกต่อไป ก็ไปเข้าร่างของเจ้าเถอะลูกข้าไม่ยอมตอนนี้ วิญญาณของชัยวงศ์ มาอยู่กับข้าที่นี่แล้ว ใครที่มันขัดขวางข้า มันต้องตาย อัญญาวดี เจ้านี่เดือดรั้นนัก เจ้าต้องการความยุติธรรม มนุษย์พวกนี้ เขาก็ชดใช้ให้เจ้าแล้ว เจ้าต้องการสิ่งใดอีก เจ้าพ่อ เจ้าพ่อ ลูกขอ เพียงแค่ได้อยู่กับชัยวงศ์ ได้อยู่กับคนที่ลูกรัก แล้วลูกจะหยุดทุกอย่าง เจ้าพ่อ ลูกไปวางไม่ได้ ลูกทรมานเหลือเกิน ลูกรักเขาเหลือเกินเจ้าพ่อ ไม่เป็นไรนะอัญญาวดี ถ้าสิ่งที่พวกเราทุกคน ได้ทำกับคุณ มันจะทำให้คุณทุกข์ทรมาน จนยากที่จะให้อภัย ผมเข้าใจ ตอนนี้ผมพร้อมที่จะอยู่กับคุณ ด้วยความจริงใจ
เธอจะยังโอบกอดฉัน อยู่ใช่ไหม เธอจะไม่ทิ้งฉันไป ใช่หรือเปล่า ถ้าหากว่าเธอ